Diep.io ในแบบในของโทรศัพท์ และผมก็จะมาเล่นในแบบ mothership หรือไม่ก็รถถังอันยักษ์ แล้วเราก็จะมาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรเลย อัพก่อน ผมจะทำอันนี้เสมอครับ จะเล่นไปเรื่อยๆ มันอาจจะใช้เวลานานสักหน่อย อี วัด ใครยิงมาวะ ตอบโต้แม่งไงมันไส้ ฟอมต่อย ไอ้สัตว์เอ้ย เจอกันหน่อยมา เอามา ตัวต่อตัวมา โอ้โห อะไรมันจะเยอะเกิน นี่แน่ เสร็จหนึ่ง นี่ครับ เสร็จหนึ่งไปแล้วครับ ตอนนี้อัพ reload เต็มแล้วแม่งยิงโคตรไวเลย เดี๋ยว โอ้ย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 ยิงมาก เสร็จสอง ผมก็จะแบบ อัพรถถังนี้ให้เป็น ไฮเบิร์ดนะครับ หรือไม่ก็ ปืนใหญ่ที่มัน ผมก็เดาไม่ถูกเหมือนกัน ไอ้นี่เพิ่งมาไงเนี่ย ยิงแม่งไม่เห็นเป็นไรเลย ปัก เต็มเต็ม นี่ไงดิสตอเรีย นี่นี่ ยิง โอ้โอ้ mothership แม่งประชันกันแล้วเหรอ ต้องไปช่วยก่อนนะครับ มันจะอะไรกันนักกันหนาวะ ไปช่วย เอา ก็ยังไม่ถึงนี่หว่า จะต้องขอเวลาสักนิดไอ้เหี้ยนี่มันช้าชิบหาย mothership มาแล้ว mothership มันประชันกันแล้วเหรอ โอ๊บใครวะ ข้อเสียของการเจอ mothership ก็คือ ห้องตายเหี้ย เอ้ยอัพใหม่หมดเลย แต่ไม่เป็นไรอัพสูตรเดิมอะ สำหรับผมนี้คือสูตรเด็ดของผม นี่นะ มั่งต่อย ปุ้ง จบชนะ โคตรง่ายเลย เหมือนอันนี้มันเป็นแรงดันนะ มันจะทำให้ลูกกระสุนชนได้นานขึ้น นี่แน่ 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 โอ้ ชนกันสู้ไม่ไหวแฮะ ใครเหลือพลังน้อยกว่า นี่เนี่ย ขอบคุณ ขอบคุณ นี่ ไม่ ไม่นะ มันจะง่ายมาก นี่นะ เอ้า อ๋อ ตัวเมื่อกี้ที่ยิงไปครับ คุณส้นตีน ยิงแม่งให้แหลกไม่ให้เหลือซาก เอา โอ้โห ใครยิงลูกเล็กมา เฮ้ย ตัวอะไรวะ ไปตามไปสะกดรอยตามมัน อยากได้แบบนั้นมั่งจัง ยิงแม่ง ปุ้ง ปุ้ง ตุ้มตุ้ม นี่ เอา นี่ เอา พวกนี้มันชอบตามเจาะแจ๊ะอย่างนี้ ว้า โอ้ my god นี่แน่ ได้มาแล้วครับ ไอ้ไฮเบิร์ด ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรเหมือนกัน แพ้เลย เวน เอา คุณค่าเว็บ วาย มันมาแล้ว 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 มันมา โอ้ เดี๋ยว ตายห่า ผมก็ขอจบการเล่นแบบ mothership แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยตามผมต่อตอนหลังๆ ครับ